สวัสดีครับ วันนี้จะมาอัปเดตความคืบหน้าของ XRP ให้ได้ฟังกันนะครับ เรื่องราคาของคริปโตก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่าตอนแรกก็นึกว่ามันจะพุ่งจากไอ้ผลอัตราเงินเฟ้อที่มันลดลงนิดนึงนะครับ ก็ดูเหมือนว่า Bitcoin มันจะพุ่งๆได้นะครับ แต่แป๊บๆก็ร่วงลงมาหนักนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ต่ำกว่า ห้าหมื่นแปดพัน ยู เอส ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง Bitcoin แล้วนะครับ ซึ่งก็ทำให้หลายๆคนแปลกใจนะครับ เพราะว่าจริงๆตัวเลขเงินเฟ้อที่มันลดลงเนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีต่อราคาคริปโตซะมากกว่านะครับ ก็เพราะว่าไอ้เงินเฟ้อที่มันลดลงเนี่ยก็จะทำให้แนวโน้มที่เฟดจะปรับลดดอกเบี้ยก็มีมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งยังไงก็คงจะต้องลุ้นกันอีกทีในการประชุมไอ้ เอฟ โอ เอ็ม ซี กลางเดือนหน้านะครับ กลางเดือนกันยาเนี่ย คือถ้าจะมีการปรับดอกเบี้ยด่วนๆของทางเฟดเนี่ยก็อาจจะทำให้ราคาคริปโตพุ่งได้นะครับ แต่น่าจะยากอยู่ ก็อาจจะต้องรอถึงกลางเดือนหน้ามาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ว่าจะปรับลดลงสักกี่จุดนะครับ คือการลดดอกเบี้ยมันก็หมายความว่าจะมีมีเงินไหลเข้ามาในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดคริปโตมากยิ่งขึ้น ก็เพราะว่าไอ้ต้นทุนเงินน่ะมันลดลงนะครับ จากดอกเบี้ยที่ลดลง ผลตอบแทนก็น่าจะดีกว่าไปซื้อพวกพันธบัตรรัฐบาลนะครับ เงินก็จะไหลออกจากพวกพันธบัตรแล้วก็สินทรัพย์อื่นๆเนี่ยมาอยู่ในตลาดคริปโตแล้วก็ตลาดหุ้นที่คือน่าจะได้ผลตอบแทนมากกว่านะครับ สิ่งที่จะต้องระวังกันอย่างที่ผมเองผมก็คิดว่าอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุสำคัญนะครับ ที่ทำให้ราคาคริปโตมันยังไม่ขึ้น ซึ่งก็คือความไม่แน่นอนทางด้านการสงครามนะครับ ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนะครับ ที่จะตอบโต้กลับอิสราเอลในสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งก็ยังพูดถึงกันอยู่เลย ถึงวันนี้ก็ยังพูดถึงกันอยู่เลยนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องอื่นๆ อย่างเช่นอย่างเช่นเรื่องรัสเซียกับยูเครนนะครับ ซึ่งก็น่าจะทำให้มีความกังวลอยู่นะครับ ราคาคริปโตมันก็เลยไม่ไปไหนนะครับ แล้วก็อาจจะร่วงลงได้อีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดการปะทะกันครั้งใหญ่ครั้งเนี้ย ยังไงก็ขอให้ระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอิหร่านตอบโต้เมื่อไหร่ราคาร่วงทั้งหุ้นทั้งคริปโตเนี่ยร่วงแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดใครจะซื้อเก็บตอนนี้ก็อาจจะรอไปก่อนนะ น่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าปัจจัยที่จะหนุนให้ราคาคริปโตมันขึ้นเนี่ยยังหาแทบไม่มีนะครับ ส่วน XRP เองเนี่ยก็คงจะต้องรอข่าวเรื่องการจ่ายค่าปรับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญนะครับ ถ้าเกิดว่ามีข่าวตัวนี้ออกมาก็น่าจะช่วยได้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็มีเรื่องการออกตัว stablecoin ของ Ripple ตัว RLUSD นะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ราคาของ XRP ขึ้นได้นะครับ คือเรื่องของค่าปรับก็คงจะต้องรอทาง Ripple จ่ายทำจ่ายให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งก็ไม่น่าจะเกินต้นเดือนหน้านะครับ ตามที่ Ripple ออกมาบอกนะครับ ส่วนทางเรื่องของ stablecoin RLUSD เนี่ยก็มีข่าวการทดสอบก็อยู่ใน เอ็กซ์ ดอท คอม นะครับ ก็มีการทดสอบมีการรวมถึงแม้กระทั่งมี scam เรื่องเกี่ยวกับว่ามี RLUSD มาขายแล้วก็มีนะฮะซึ่งการทดสอบเนี่ยมันเป็นการทดสอบบน Mainnet นะครับ ซึ่งยังไม่มีการใช้งานจริง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีใครชวนให้ซื้อตัว RLUSD นะครับ ก็บอกได้เลยนะครับว่าเป็น scam แน่นอนนะครับ เหรียญ RLUSD Stablecoin เนี่ยยังไงก็ต้องรออนุมัตินะครับ รออนุมัติจากทาง เซก ให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ ถึงจะทำการซื้อขายได้นะครับ ซึ่งยังไงแล้วเนี่ยการที่จะมิ้นเหรียญออกมาเนี่ยก็ต้องมีสินทรัพย์ออกมาค้ำประกันนะครับ หรือว่า back ไว้ด้วยในจำนวนที่เท่ากับเหรียญที่มิ้นออกมานะครับ ดังนั้นตามที่มีวิดีโอออกมาเนี่ยบอกว่ามีการขาย RLUSD แล้วนะครับ เหมือนอย่างวิดีโอนี้เป็นแค่วิดีโอการทดสอบนะครับ RLUSD Trust Line เนี่ยใครๆก็ทำได้นะครับ ยังไงก็ต้องรอประกาศจากทาง Ripple เป็นหลัก แล้วก็คือจริงๆแล้วมันยังต้องมีกระบวนการขออนุญาตทางกฎหมายที่น่าจะต้องรออนุมัตินะครับ ถึงจะเริ่มใช้ตัว RLUSD ได้จริงๆ วนกลับมาเรื่องเดิมอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับเรื่องที่ว่า RLUSD เนี่ยจะมาแย่งตลาดหรือว่าทำหน้าที่แทน XRP หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมบอกไปแล้ว สองสาม ครั้งนะครับว่ามันมันเป็นได้ทั้งสองด้านนะครับ ด้านที่ช่วยเสริมกันและด้านที่เป็นตัวเลือกแทนตัว XRP นะครับ คือตัว RLUSD อาจจะมาเป็นตัวเลือกแทน XRP แต่คิดว่าตัว RLUSD เนี่ยคนที่สนใจจริงๆเนี่ยก็คือคนที่สนใจที่จะใช้ตัว stablecoin ซะมากกว่านะครับ คือคนที่สนใจจะใช้ stablecoin อย่างเช่น คนที่ใช้ USDT หรือว่า USDC อยู่แล้วเนี่ยก็อาจจะมาเลือกตัว RLUSD แทนนะครับ ซึ่งก็คิดว่าคงไม่มาเลือกตัว XRP ใช้นะครับ คงจะเลือกเป็น stablecoin ก็คือใช้ในหน้าที่ของ stablecoin ตัวผมเองเนี่ยเวลาจะใช้ stablecoin ก็จะซื้อ stablecoin นะครับ จะไม่ได้มาซื้อเหรียญอื่นที่จะเอามาแลกเปลี่ยนเป็นเอามาซื้อถือไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวราคามันจะร่วงนะครับ แล้วก็คือ stablecoin ก็ตามชื่อมันนะครับ ซื้อมาเพื่อให้มัน stable นะครับ ก็จะเป็นตัวเลือกที่มากขึ้นเท่านั้นนะครับ เมื่อเพิ่มเติมมาจาก USDT USDC แล้วก็เหรียญ stablecoin อื่นๆนะครับ ส่วนคนที่จะซื้อ XRP ก็คงไม่ได้ไปซื้อ stablecoin นะครับ แล้วก็ในทางกลับกันคือคนที่จะซื้อ stablecoin RLUSD ก็จริงๆ น่าจะสนใจที่จะซื้อ XRP ซะมากกว่านะครับ เพราะว่าตัว RLUSD เองเนี่ยก็ใช้ถ้าเกิดว่าใช้บน XRPL ก็ต้องมี XRP เป็น gas fee นะครับ คนที่ไม่เคยมีตัว XRP เนี่ยก็น่าจะสนใจที่จะซื้อ XRP เก็บไว้นะครับ ก็คือมันจะทำให้มีความต้องการ XRP ที่มากขึ้น แล้วก็ไอ้ XRP นี่ก็ยังใช้เป็นตัว gas fee นะครับ XRP ทำหน้าที่เป็นอะไรอีก XRP ทำหน้าที่เป็น liquidity สำหรับการทำ cross border payment นะครับ แล้วก็สำหรับการ tokenization ตัว RWA หรือว่า real world asset นะครับ ซึ่งตัว real world asset เนี่ยมันมีมูลค่าหลักเป็น สิบ สิบ ร้อยร้อยล้านล้านเหรียญนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้ราคาของ XRP เนี่ยขึ้นได้ เพราะว่าตัวมูลค่าของ XRP เนี่ยต้องเป็นตัวแทนของมูลค่าสินทรัพย์เหล่านั้นนะครับ ดังนั้น XRP เนี่ยจะมีค่าได้ก็เมื่อมีการใช้งาน XRP มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ XRP เนี่ยมันมีความต้องการมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าตัวเหรียญ XRP มันมีประโยชน์จริงๆ อย่างกรณีนี้ที่ทาง ซี อี โอ ของ เอส บี ไอ ญี่ปุ่นนะครับออกมาบอกว่าทางบริษัทเนี่ยจะสนับสนุนให้มีการใช้ XRP Ledger ใน เว็บ ทรี เว็บ สาม Community เนี่ยผ่านการเป็น Strategic Partner กับทาง Ripple Lab นะครับ ก็อย่างที่รู้กันว่าทาง เอส บี ไอ เนี่ยคือดัน XRP ทุกด้านสุดตัวอยู่แล้วนะครับ ซี อี โอ ของ เอส บี ไอ เนี่ยคนเนี้ยก็เคยบอกว่าทุกธนาคารในญี่ปุ่นจะใช้ Ripple XRP ภายในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ดังนั้นตลาดญี่ปุ่นเนี่ยเป็นตลาดใหญ่นะครับ เช่นเดียวกับตลาดเกาหลีที่นิยม XRP มากนะครับ มันก่อนหน้านี้ก็มีการจัดประชุมสัมมนาอะไรต่างๆเนี่ยที่กับทาง XRP อยู่บ่อยๆนะครับใน สอง ประเทศนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ Ripple ไปเป็น partner กับทาง DBS Bank นะครับของสิงคโปร์เพื่อทดสอบตัวบล็อกเชนสำหรับ Treasury Token นะครับภายใต้ บี ไอ เอส หรือว่า Bank of International Settlement นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เกี่ยวกับ บี ไอ เอส เนี่ยให้กลับไปดูวิดีโอเก่าๆได้เคยทำไว้แล้วนะครับ คือทาง DBS Bank เนี่ยจะทำ Pilot Project นะครับ ที่ชื่อ Project Guardian เนี่ย ซึ่งก็คือทาง DBS เนี่ยอยากจะเชื่อมต่อระบบการเงินให้ใช้ได้กับหลาย ๆ ระบบนะครับ อย่างเช่น อี วี เอ็ม หรือว่า Ethereum Virtual Machine นะครับ ซึ่งทาง Ripple เองก็มี อี วี เอ็ม Sidechain อยู่แล้วเพื่อการนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งทาง Ripple เองก็มีความร่วมมือกับธนาคารใหญ่ ๆ ในสิงคโปร์มานานแล้วนะครับ นี่ก็คือความคืบหน้าหนึ่งในการขยายการใช้งานของ XRPL ไปในหลาย ๆ ประเทศ ยิ่งมีธนาคารที่ใช้ตัว XRPL เนี่ยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ทำให้ธนาคารหรือว่าสถาบันทางการเงินใหม่ ๆ อื่น ๆ นะครับ ก็สามารถที่จะตัดสินใจเข้ามาร่วมมือกับทาง XRP ได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ข่าวสุดท้ายก็ซึ่งเป็นเรื่องที่ใหญ่ก็คือเรื่องของ Bitnomial Exchange นะครับ แจ้งกับทาง ซี เอฟ ที ซี หรือว่าคณะกรรมการที่ดูแลเรื่องการเทรดฟิวเจอร์ของพวก Commodity ของอเมริกาเนี่ยว่าได้ยื่นเรื่องการออก XUS นะครับ หรือว่าสัญญาฟิวเจอร์สของตัว XRP US Dollar นะครับ ที่ย่อว่าตัว XUS ให้มีการเริ่มเทรดฟิวเจอร์ได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับทำให้เป็นสัญญาณที่ว่า XRP อี ที เอฟ นั้นก็ไม่น่าจะไกลเกินเอื้อมแล้วนะครับ ตัว อี ที เอฟ ของ XRP ก็คือจะเห็นได้ว่าสิ่งพวกนี้เป็นเหมือนกับการที่ถูกให้รอจนกว่าจะเกิดความชัดเจนในด้านคดีความให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับถึงจะเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็จะเกิดอะไรต่อในลำดับต่อไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็คือตัว อี ที เอฟ เนี่ยแหละ ซึ่งก็มีหลายๆกระแสว่าตัว XRP อี ที เอฟ เนี่ยจะออกได้อย่างเร็วที่สุดนะครับ อาจจะหลังจากเฟดปรับดอกเบี้ยครั้งนี้เลยก็เป็นไปได้ แล้วก็มีกระแสที่บอกว่าน่าจะรอหลังจากทาง Solana อี ที เอฟ ออกซะก่อนนะครับ ก็มีหลายกระแสมากแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่า อี ที เอฟ ของ XRP น่าจะเป็นปีหน้าซะมากกว่านะครับ ยังไงก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่จะทำให้มีการซื้อขายตัว XRP เนี่ยมากยิ่งขึ้น มีความต้องการของตลาดมากยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะครับ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็มาพบกันในวิดีโอหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ